มันไรยังวะ มันไหลไปวะ มึงเบิ่งในเพจดูเบิ่งในเพจดาวดินนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มีคนเบิ่งไหมวะ ไม่มีคนเบิ่งเลยวะ
เจ็ดคน
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านดาวดินนะครับก็ พาชมนะครับบรรยากาศก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับสิบแปดปีดาวดินนะครับซึ่ง เอ่อ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับสี่โมงแรกนะครับก็จะมีเสวนานะครับ หัวข้อกระจายอำนาจอย่างไรให้ประชาชนกำหนดชีวิตตัวเองได้จริงๆนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับช่วงสี่โมงแรงนะครับ แล้วก็หลังจากเวทีเสวนาเสร็จนะครับก็จะมีดนตรีนะครับ ยืนพื้นยืนหนึ่งด้วยวงสามัญชนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ น่าจะมีมิตรสหาย จากหลายที่นะครับทั้งหมอลำทั้งอื่นๆนะครับน่าจะมาแจมกันในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็มี บูธนะครับขายของนะครับก็เป็น งานนะครับของช่างหมุนนะครับ ช่างหมุนนี่เป็นช่างศักดิ์ที่มาจากเชียงใหม่นะครับก็ โดนหลายคดีเหมือนกันนะครับจากการออกไป เคลื่อนไหวนะครับ เรียกร้องนะครับก็ พี่น้องที่อยู่ขอนแก่นนะครับขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็มาร่วม กิจกรรมกันได้ในวันนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เริ่มครับเรา วอร์มกันเฉยๆครับช่วงนี้ ก็สี่โมงเย็นนะครับถึงจะมีเวทีเสวนานะครับ ก็พามาดูบรรยากาศนะครับ ผู้ใดมาปะ ตำรวจวะเนี่ย ครับก็นี่ครับมี นะครับสำหรับพี่น้องที่มา สามารถมาได้นะครับมามาเลยครับมีเพียบครับวันนี้มี เครื่องดื่มครับนะครับ พอให้ได้กินอยู่นะครับมีราคาพิเศษครับวันนี้ แต่นี้ถ่ายมากไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจับครับโอ้ยกฎหมายประเทศนี้มันแย่มากครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีมุม โดนัทนะครับ handmade จาก เชฟอาร์มนะครับ
อินทวะ
ชื่อร้านอะไรนะ อินทวานะครับเชฟอาร์ม กระทะ ทองแดงนะครับ โอเคครับก็ สำหรับพี่น้องที่อยู่ขอนแก่นหรือใกล้เคียงนะครับมา ร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ ที่ บ้านดาวดินนะครับอันนี้คือบ้านดาวดิน อยู่ขอนแก่นนะครับท่านใดที่ อยากมาร่วมสนุกก็มา ให้กำลังใจกันมาโสเรกันนะครับ คอนเซปต์งานวันนี้ก็ กินเบียร์กินเบียร์กินเบียร์นะครับ ก็สถานการณ์ ค่อนข้างยากลำบากในช่วงนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ พักผ่อนกันได้ปาร์ตี้กันได้สนุกสนานกันบ้างนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการเคลื่อนไหวอีกรอบหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะมีเร็วนี้แหละนะครับเพราะใกล้จะหมดวาระแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่จอบเบิงจากเยอรมันนะครับ เมืองโคโรน โอ้ สิบโมงเช้าอ๋อครับหยุดตอนนี้อยู่บ้านเฮานี่ประมาณบ่ายสองครึ่งครับ โอเคนะครับทักทายกันเข้ามาได้ครับ ก็เดี๋ยวช่วงสี่โมงเย็นนะครับเราจะ ถ่ายทอดสดเวทีเสวนาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ นี่ยังยังไม่เริ่มนะครับยังไม่เริ่มงานนะครับงานเริ่มสี่โมงเย็นนะครับก็จะเสวนาเปิดด้วยเสวนานะครับแล้วก็ต่อด้วยวงดนตรีจากสามัญชนนะครับวงสามัญชนวันนี้มา มาเกือบเต็มวงนะครับมีคนนึงหายไปนะครับ ติดเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับ เรียนเชิญนะครับพี่น้องขอนแก่นและใกล้เคียงนะครับ กิจกรรมเริ่มสี่โมงเย็นนะครับเสวนา แล้วหลังจากนั้นก็ดนตรียาวนะครับ จวดจ้าด คุณอยู่ไหมครับคุณต้องไปทำงานไหมเนี่ยวันนี้ เฮ้ยคุณเฮ้ยคุณ standby เลยครับคุณนั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมชนะนี่มี คุณไนท์นะครับจากวงสมจริงดาวดินนะครับวันนี้ พร้อมร้อง สิบแปดชั่วโมงนะครับ นั่นก็เป็นหัวหน้าแก๊ปนะครับโอ้เดี๋ยวเมียเห็นบุหรี่นะครับเอาบุหรี่อยู่แขนออกด้วยครับเดี๋ยวเมียเห็น บุหรี่คุณสูบบุหรี่นะครับ เดี๋ยวเมียคุณเห็นนะ อ๋อขอบคุณกำลังใจจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเจอกันสิบเก้านี้นะครับ สิบเก้านี้มีนัดนะครับที่สภานะครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจกิจกรรม จับตา อภิปรายไม่ไว้วางใจโดยราษฎรนะครับพี่น้องที่อยู่กรุงเทพก็เตรียม พบกันนะครับไปร่วมกิจกรรมกันนะครับจับตาไล่ไอ้เหี้ยตู่นะครับ ขอบคุณที่รอชมเสวนานะครับออก ประมาณนี้ก่อนครับ สบายๆครับวันนี้ ขอบคุณหลายๆ